Y สองตัวมาอีก หนึ่งพัน กับอีก หกสิบ บาทสวยๆคุณผู้ชมมาอีกไหมมาอีก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโคตรสวยคูณสิบมาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทครับโอ้โหคุณผู้ชมโคตรแจ่ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวนะครับของค่ายสล็อต pg นะครับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมทำตังเกมเกมนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับก็ดูสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสล็อตอ่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็น rate ที่ ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมหรือว่าอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับอ่ะจากวันนี้เรามาลุ้นการเข้าฟรีเกมกันคุณผู้ชมสวยๆไหมโอเคห้าสิบ บาทแต่ว่า scatter ตกลงมาแบบนี้ก็แจ่มแมวเดี๋ยวคุณผู้ชมโคตรสวยครับ สวยๆเลยครับ scatter สามตัวคุณผู้ชมสิบสอง free spin วอนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่เปิดมาแล้วก็มาเลยนะครับสำหรับฟรีเกมโอเค สิบสอง free spin ของเรามาครับคุณผู้ชมครั้งแรกมาสิบ บาทก่อนนะครับจังหวะนี้สี่คูณสี่มาโอ้โหคูณสี่ไม่เข้าคุณผู้ชมปิดไปที่สิบ บาทนะครับ อ่ะจังหวะนี้สี่สิบ บาท Y สองตัวมาอีก หนึ่งพัน กับอีกหกสิบ บาทสวยๆคุณผู้ชมมาอีกไหมมาอีก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโคตรสวยคูณสิบมาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทครับโอ้โหคุณผู้ชมโคตรแจ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาทโอเคไหลอีกไหมโอ้โห สวยๆคุณผู้ชม จังหวะเมื่อกี้สวยๆเลยอะ big win ไปนะครับตอนนี้โอ้โห mega win ไปแล้วคุณผู้ชม สวยๆเลย อ่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็แจ่มแมวเหมือนกันนะเนี่ยโอเค super mega win นะคุณผู้ชมเท่าไรเอ่ยเท่าไรเอ่ย เท่าไรเอ่ยไหลครับ สามพัน สามพันห้าร้อย บาทนะคุณผู้ชมถือว่าแจ่มแมวมากๆนะครับโคตรสวยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อคุณผู้ชมเหลืออีกเก้าครั้งนะครับ อาจจะวันนี้ยี่สิบ บาทคูณสี่มาไหมโอ้โหคูณสี่ไม่เข้าคุณผู้ชมเปลี่ยนที่ยี่สิบ บาทถ้วนๆนะครับอ่ะลุยกันต่อครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เจ็ดสิบ บาทครับผมที่คูณสองคูณสี่ว่าไงคูณสี่มาอีกอ่ามาอีกยี่สิบ บาทนะคุณผู้ชมคูณหกมาอีกสามร้อยหกสิบสวยๆ วายหนึ่งตัวที่คูณสิบโอ้โหคูณสิบไม่เข้าครับผม อะไรครับเนี่ยอ่ะจังหวะนี้สิบบาท วายหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมคูณสี่มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอเค มาอีกไหมโอ้โหปิดไปที่หนึ่งร้อยกับอีกสามสิบบาทนะคุณผู้ชมอ่ะลุยกันต่อครับ โอ้โหเหลือสามครั้งแล้วครับผู้ชม เหลือสองครั้งแล้วยังไงหนึ่งครั้งโอ้โห อะไรครับเนี่ย เน็ตผมมีปัญหาหรือเปล่าผมกด reload สักครู่นะผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเน็ตอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันผู้ชมครั้งสุดท้ายสิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่คูณสี่ว่าไงไหลลงมาไหลลงมาอ่ะมาอีกสี่สิบบาทนะครับคูณหก วาย หนึ่งตัวมา หนึ่งพันแปดร้อย บาทโอ้โหคุณผู้ชมโคตรสวยอะไรครับเนี่ยโคตรแจ่ม อ่าครั้งสุดท้ายก็ได้อยู่ครับผู้ชม big win ไปโอเค สวยจัดๆนะครับ อ่า mega win ไป หนึ่งพันแปดร้อย กับอีกห้าสิบ บาทถ้วนๆคุณผู้ชมสวยมากๆครับโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูสรุป total win ของเรา ห้าพันเก้าร้อย กับอีกหกสิบ บาทคุณผู้ชมถือว่าสวยมากๆนะครับกำไรดีจัดๆโอเค เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงอยากจะรับสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add นะครับมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด ซี ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมบอยในแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ